ซีนา
มาแล้วเหรอ น้องๆไม่รักดี เอ้า ทำไมอ่ะ โดนในหน้าโง่นั้น บอกเลิกเร็วสิท่า
อย่าแตะต้องซีนานะ
เอาละนะพาอย่าว่ากันเลยวัทิตาคุณลาเชนเขาตกลงรับแกเป็นเมียแล้วนะแกเก็บข้าวของแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่บ้านตระกูลนภกิจเจริญซะต่อไปนี้ แกก็เป็นคนในตระกูลของเขาแล้วนะ
เยว่า แกได้ดิบได้ดีเนี่ย ก็อย่าลืมบ้านกิจวานิชกุลที่เลี้ยงดูแกมาด้วยล่ะ
ปู่คะ พี่คะ หนูไม่ได้อยากเป็นเมียน้อยของคุณราเชน ทำไมทุกคนถึงทำกับหนูแบบนี้ล่ะคะ
เป็นน้ามานานแกคงจะลืมสินะ ว่าซีนาคลานออกมาจากท้องของแก แกไม่คิดจะสนใจความเป็นความตายของเด็กคนนี้หน่อยเหรอ
นั่นมันเป็นเพราะพวกพี่ไม่ยอมให้ฉันเป็นแม่ของเธอต่างหาก
แกยังไม่ยอมตกลงอะนะซีนาก็คงจะไม่รอด
ซีนา
ตกลง แกจะไปไม่ไป
ฉันไม่ไป
จะไปไม่ไปก็ต้องไป
ซีนา
จะบอกให้ปล่อย พวกแกฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
แกยังมีหน้ากลับมาอีกเหรอ ใส่หัวไปซะ